ปังปอนด์มุกฮาพากย์ตลกออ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 กสวัสดีครับป้าเมา
สวัสดีจ้าปังปอน
ป้าครับเมื่อวานถูกหวยปะครับ
อย่าให้พูดเลย เรียกเพราะว่าเมาเซียนหวยประจำซอยเลยดีกว่าปอน <laughs> ระดับนี้แล้ว เนี่ยตอนปอนเดินเข้ามา ปอนเห็นมอไซค์ที่จอดอยู่หน้าบ้านป้าไหม
อุ้ยเห็นครับป้าเมาถูกหวยจนซื้อมอไซค์ได้เลยเหรอครับ
เปล่า ป้าจะบอกว่าเมื่อก่อนมันเคยเป็นรถเก๋งมาก่อนนะลูก
เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ปังปอน ปังปอน
ครับ
ปังปอนอยู่ไหนเนี่ย
สวิต
ไปทำอะไรที่สวิตล่ะลูก
ปิดไฟครับ
ดีเลย ตอนนี้ครูอยู่ปลั๊กอะปิดไฟแล้วก็รีบนอนกันได้แล้ว
คุกกิ๊กครับ
ว่าไงจ๊ะปังปอน
หมูนี่คุกกิ๊กดูอวบๆขึ้นหรือเปล่าครับ
ก็เราเป็นชาวพุทธนี่จ๊ะ
ชาวพุทธเกี่ยวอะไรกับศาสนาล่ะครับเนี่ย
ก็หลวงพ่อเคยบอกว่าการให้ทานเป็นบุญใหญ่ จริงไหมคะหลวงพ่อ จริงโยม การให้ทานเป็นบุญใหญ่ ครูก็เลยทานนู่นทานนี่ ทานหมูกระทะ ชาบู ปิ้งย่าง บุฟเฟ่โอมากาเสะนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น จนเป็นอย่างนี้นี่แหละ <laughs> นึกว่าจะบุญหนาที่ไหนได้ ตัวหนาก่อนบุญอีก
โห ไม่รู้บุญหรือน้ำหนักมากกว่ากันละครับเนี่ย
ครูกิ๊กครับ เย็นเนี่ยไปทานหมูกระทะกันไหมครับ เปิดใหม่เลยแถวบ้านผมอ่ะมีโปรด้วยนะ มา4จ่าย3อ่ะอุ๊ยจริงเหรอคะ ดีเลยค่ะ ไปสิไปสิไปสิคะ ชวนคุณไดโน่ไปด้วยนะคะ วันก่อนครับ ว่าไงครับ ผมไปกินหมูกระทะกับเพื่อนมาครับ แถวบ้านผมมา5จ่าย1ครับ ไว้อย่างถูกเลยค่ะเฮ้ยถูกอะไรครับ มา5คนผมเนี่ยจ่ายคนเดียวเลยเฮ้ยยิ่งช็อตๆอยู่ไอ้พวกเพื่อนบ้า มันบอกว่าลืมกระเป๋าตังค์มาแล้วก็เข้าห้องน้ำมาครับ ถ้าครับคะโสดครับจีบได้ไหมกำลังหาแฟนเลยครับ <laughs> ไว้บ้าบอ คนผีทะเล ตอนนี้ผมกำลังสร้างบ้านหลังละ12 ล้านอยู่ครับ <laughs> อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะทั้งหล่อทั้งรวยสเปค แป๊บนะครับครับครับครูกิ๊กครับเดี๋ยวผมมานะครับพอดีเถ้าแก่เรียกไปผสมปูนนะครับ รีบไปเลยค่ะ ก่อนที่จะโดนโบกทับด้วยปูน
หวัดดีคิดเด้
หวัดดีปังปอนไปไหนมาเหรอ
อ๋อเราไปตลาดมาไปซื้อถั่วฝักยาวให้แม่อะ
อ้าวแล้วไหนถั่วฝักยาวล่ะ
ซื้อไม่ได้อะสิ
ทำไมล่ะ
แล้วบอกว่าแม่ค้าครับขอซื้อถั่วฝักยาวสัก2 กิโลครับ
แล้ว
ก็โดนแม่ค้าไล่มาเนี่ยบอกว่ามันมีที่ไหนแล้วถั่วฝักยาว2 กิโลอะมันยาวเต็มที่ก็แค่ฟุตเดียวแค่นั้นแหละ
โอ้ยหัวจะปวด